ในที่สุดก็มาแล้วนะผมสำหรับกิจกรรมน้าบี๋แตกแจกเกมส์นั่นเองนะผมใครที่สามารถเอาชนะน้าบี๋ไปได้นะครับ รับไปเลยนะครับ Dragonball Sparking Zero นะผม Ultimate Edition นะ พี ซี Steam นะผม วิธีการลงทะเบียนกิจกรรมนี้เป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ
Ruin what's left of our future.
เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กันNaBieENTERTAINMENT นะฮะเนาะวันนี้นะครับ คลิปนี้นะผมก็จะมาประกาศนะผมเปิดกิจกรรมน้าบี๋แตกแจกเกมส์นะผมหรือว่าน้าบี๋เกมนั่นเองนะฮะซึ่งกิจกรรมนี้ผมรางวัลที่จะได้นะก็เป็น Dragonball Sparking Zero Ultimate Edition นะผม พี ซี Steam เนาะใครที่สามารถเอาชนะนาไปได้นะฮะรับไปเลยนะผมตัวเกมเนาะอืมหรือว่าถ้าเกิดว่าถ้าท่านใดที่
Wow.
pre-order มาแล้วนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นเงิน ต่อไปนะครับ ผมก็จะมาสอนนะวิธีการลงทะเบียนกิจกรรมนี้นะว่าลงทะเบียนยังไงนะผมนะอันดับแรกนะฮะให้เราไปเปิด Facebook กันได้เลยนะผมโอ้โหกดเปิด Facebook มาได้เลยนะฮะ
A few moments later.
อ่านะครับผมก็หลังจากที่เราเข้า Facebook กันมาแล้วนะผมให้ท่านผู้ชมนะครับ ไปที่มุมซ้ายบนนะไปค้นหานะฮะเนาะพิมพ์ไปเลยครับว่า X Counter นะผมนะครับกด enter ไปหนึ่งทีฮะปุ๊บนะครับผมก็จะขึ้นเพจ X Counter มานะข้างบนนะกดเข้าเพจไปได้เลยนะปุ๊บหลังจากที่เรากดเข้าเพจมาแล้วนะผมเนาะนะครับให้เราเลื่อนลงมานะให้เราเลื่อนลงมานะจะอยู่ตรงแนะนำนะฮะนะจะเป็นโพสต์นี้นะผมกิจกรรมน้าบี๋แตกแจกเกมส์นะผมกดเข้าไปเลยนะหนึ่งทีปุ๊บหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรามากดที่ตรงนี้นะให้ให้เรามากดที่ลิงก์ Google Form นะผมจะอยู่ตรงนี้นะนะครับบรรทัดนี้นะ .google นะครับผม .com นะผมกดเข้าไปเลยฮะปุ๊บอ่าก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นอ่า Google Form มาเลยนะผมนะอันนี้ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ อ่านเงื่อนไขการเข้าร่วมกิจกรรม อ่านจุดประสงค์ อ่านอะไรเรียบร้อยนะผมรูปแบบการแข่งขันและกติกา อ่านให้ชัดเจน อ่านให้เข้าใจนะผมเนาะทุกตัวทุกบรรทัดเลยนะผม หลังจากที่ท่านผู้ชมนะครับ อ่านเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะเลื่อนลงมาผมนะครับเลื่อนลงมาเนาะนะครับ ก็จะมีคำถามว่าชื่อที่ใช้สมัครนะผมแล้วก็กรอกไปเลยนะอย่างผมนี่นะอันนี้เป็นตัวอย่างนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะผมอย่างผมเนี่ย ก็พิมพ์ไปเลยนะฮะชื่อที่ใช้สมัครอันนี้เป็นชื่อแข่งนะชื่อเป็นชื่อใน ชื่อในกิจกรรมแข่งเนาะ อย่างผมก็จะเป็นอ่ะน้าบีนะครับ พิมพ์ไปเลยน้าบีชื่อเล่นนะอ่าชื่อเล่นก็พิมพ์มาเลยชื่อภาษาไทยก็ได้ชื่อบีนะผมอ่าอย่างนี้นะ เบอร์โทรที่ใช้ติดต่อได้จริงอ่าเราก็พิมพ์เบอร์โทรไปเลยศูนย์แปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอะไรอย่างนี้ก็ว่าไปนะผมอันนี้สมมตินะสมมตินะตัวอย่างเฉยๆนะผมแล้วก็พิมพ์เบอร์นะครับเพื่อ แบบว่าเผื่อแบบใน Discord หรือว่าใน Messenger เนี่ยเผื่ออ่าทางเราเนี้ยติดต่อผู้แข่งขันไม่ได้จริงๆนะผมเราก็ทางเราก็ต้องขออนุญาตโทร ติดต่อนะผมนะเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะผมต่อมานะฮะ บัญชี Facebook ที่ใช้ติดตามนะผม ให้ท่านผู้ชมนะครับย้อนกลับไปที่ Facebook ฮะ ย้อนกลับไปที่ Facebook นะผมและต่อไปนะให้ท่านผู้ชมไปแคปตรงนี้นะครับ เข้า Facebook ท่านผู้ชมนะครับแคปตรงนี้นะผม นะให้ท่านผู้ชมแคปรูปนี้ไปนะครับแคปรูปนี้ไปเนาะนะครับ ถ้าใครใช้โทรศัพท์แล้วก็แคปผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะฮะ อ่านะผมหลังจากที่เราแคปไว้เสร็จแล้วนะผมเรากลับไปที่ลิงก์น้าบีเกมต่อเลยนะครับแล้วเราก็มาอ่านหัวข้อถัดไปนะ รูปที่กดติดตามเพจนะผมรูปที่กดติดตามเพจนะฮะ แล้วก็กลับไปที่ Facebook ใหม่อีกทีนะผมปุ๊บ แล้วเรากลับไปที่เพจ X Counter นะครับ อ่านะผม แล้วเราก็มาแคปรูปที่กดติดตามตรงนี้ท่านผู้ชมต้องกดติดตามก่อนนะผมอย่าลืมกดติดตามนะพอหลังจากที่เรากดติดตามเสร็จแล้วนะครับให้เราแคปนะฮะหน้านี้นะผม อ่านะหลังจากที่เราแคปหน้าการกดถูกใจเพจ X Counter เรียบร้อยนะผมเราต้องไปกดแชร์โพสต์ กิจกรรม X Counter นี่นะเราต้องกดแชร์กิจกรรมนี้นะฮะ เรากดแชร์ไปหนึ่งทีครับผม กดแชร์นี่นะกดแชร์ตรงนี้นะ หลังจากที่เราเข้ากลุ่ม Discord มาแล้วนะผมกลุ่ม Discord นี้ชื่อว่า X Counter Dragonball Sparking Zero นะครับเนาะเราก็ต้อง มาที่ตรงทั่วไปนะให้เราไปคลิกที่ตรงทั่วไปนะผมคลิกหนึ่งทีนะปุ๊บหลังจากนั้นนะเรานะครับผู้ลงกิจกรรมเนี่ยจะต้อง test Parsec กับแอดมินนะผม สี่ท่านนะครับคนใดคนหนึ่งก็ได้นะจะเป็นผมนะบีก็ได้นะคุณฟุกคุณบอสแล้วคุณก๊อตนะผมนี่ตรงนี้เขากำลังเล่นอยู่เลยนะนะแอดมินนะผมรออยู่ในห้องนะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปนะครับว่าทดสอบนะครับ พาเซก รบกวนแอดมินด้วยครับนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะนะครับหลังจากที่เราเข้ากลุ่มมาแล้วนะเราก็พิมพ์ไปเลยว่าทดสอบพาเซกหรือว่าขอทดสอบพาเซกเนี่ยรบกวนแอดมินด้วยนะครับหรืออะไรก็ได้เนาะประมาณนี้นะผมนะแล้วก็เดี๋ยวก็รอแอดมินตอบมานะอ่านะก็ตอนนี้แอดมินไม่ตอบกันนะฮะตอนนี้แอดมินกำลังดวลกันอยู่นะครับเนาะก็ไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวพอหลังจากที่เข้ากลุ่มมาเนี่ยเดี๋ยวแอดมินก็จะตอบเองเนาะนะครับ ก็เวลา test พาเซกเนี่ยส่วนส่วนใหญ่นะฮะจะเป็นช่วงเย็นๆเนาะ ช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำงี้นะก็มา test ก่อนได้นะครับหลังจากที่เรา test เสร็จนะฮะ ping ปกติการควบคุมจอยการกดปุ่มอะไรต่างๆปกติก็จะสามารถลงแข่งได้นะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะอย่าลืมเนาะอ่าอยากให้ท่านผู้ชมนะครับจับ Wi-Fi ถ้าเป็น Wi-Fi เนี่ยอยากให้จับ ห้าจี ซะมากกว่าเพื่อในเรื่องของความปิงนะที่เสถียรนะผมแล้วก็สายแลนนะสายแลนนี่คือดีสุดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะผมสำหรับการลงทะเบียนกิจกรรมนะครับกิจกรรมนี้นะจะเริ่มแข่งนะครับผมภายในวันศุกร์ที่สิบสองกรกฎาคมนะผมถึงยี่สิบกันยาเลยนะผมเนาะนะครับก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้NaBieENTERTAINMENT แล้วก็คุณกอจิไมไลท์ด้วยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามนะในโพสต์แชร์นะนะครับได้แปะลิงก์อ่า YouTube แล้วก็ TikTok ไว้ทั้งสองท่านเลยนะของผมเนี่ยจะเป็นในทาง YouTube นะผมส่งคุณก๊อตเนี่ยจะเป็นในทาง TikTok เนาะยังไงไปกดติดตามกันด้วยนะครับนะครับสำหรับเท่านี้สำหรับคลิปนี้นะน้าบี๋ก็ขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชมนะผมหวังว่าจะมีคนเข้าร่วมกิจกรรมมาเยอะๆนะครับยินดีต้อนรับนะฮะไปแล้วครับผมโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับสวัสดีครับ